ขอถือไว้นานๆนะฮะอ่ะเพลงสุดท้ายจริงๆครับวันนี้ขอเปลี่ยนแนวบ้างนะครับหลายๆคนอาจจะฟังเพลงลูกกรุงกันมาเยอะแล้วนะฮะเพลง เนิบๆนะฮะตอนยอนตอนยอนกันมาเยอะแล้วนะครับ เพลงภาคเหนือนะฮะตอนยอนเป็นเพลงภาษาเหนือนะครับพี่น้าเป็นคนเชียงใหม่ผมก็เป็นคนเชียงใหม่นะครับแต่วันนี้ไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงภาษาเหนือก็ ร้องเพลงภาษา วัยรุ่นวัยรุ่นอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะเพลงนี้ไม่รู้ว่าจะเคยฟังกันหรือเปล่านะฮะ ลองดูครับเพลงนี้ เพราะผมก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่ผู้วิเศษนะ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสานงานให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีราชลักษณ์เลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายสมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานร้อนหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยจากเงินเร็วร้อนแรงไม่มีอำนาจใหญ่ ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดงมีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานร้อนหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟปองรักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟปองรักเธอ ฉันเป็นเพียงผู้ชาย โอ้โห ขอบคุณครับ อันนี้ต้องขอรบกวนพี่ๆแล้วนะครับ กว่าจะมาก็ ครับ ขอบคุณครับ
เกิดจลาจลหน้าเวทีค่ะวันนี้
ครับ ขออนุญาตนะครับ ผมต้องขอประทานโทษด้วยนะฮะถ้าเกิดวันนี้ร้องผิดพลาดหรือว่าผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเพราะว่า เวลาค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่ค่อยถนัดแนวพวกนี้ด้วยนะฮะวันนี้ก็ ยินดีมาก
มันเป็นยังไงลูกถ้าหนูมีเวลาหนูจะร้องอีก20
อะไรนะ
เพลงไหมเอามา
โอ้ยผมร้องอีก100 เพลงก็ร้องได้ครับ
โอ้โห
นะฮะ
ไม่สุดเลย
ครับผมแต่ว่าไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะ ถ้ามีโอกาสดีๆแบบนี้ครับผม
ดีใจไหมคะ ดีใจไหมลูกมาร้องเวทีเนี่ยผู้ใหญ่ต้อนรับเนี่ย
ดีใจมากครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำมาตลอดแล้วก็ไม่ค่อยกล้าพูดเลย
พูดเลยวันนี้มีโอกาส
แต่ไม่รู้วันนี้จะพูดได้หรือเปล่านะฮะ
พูดได้เลยพูดได้เลย
อยากจะพูดว่า ขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยได้ไหมครับ ข้างล่างไม่ไหวบอกยกมือแทนแล้วกันนะลูกนะ
และที่บอกวัยรุ่นนี่บางท่านที่มีเราสงสัยนะ
ครับ นะครับขอบคุณครับนี่แหละครับอายุเป็นเพียงตัวเลขครับผม วันนี้นะฮะเราก็ยังมีอีกเหรอครับ มีไหมครับ
เอาถุงมาช่วยเอาขนไปหน่อย ถือไปหลังเวทีห้ามมากลับบ้านนะ
โอเคครับวันนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยว
ผมไม่ได้เรียนฮาร์วาร์ดครับผม
เรียนที่ไหนเอา เรียนที่ไหน
ฮาร์วาร์ดนี่พี่นัทครับผม
ที่นักและหนูต้อนใช่ไหม
ฮะผมเรียน
ที่ไหนวัดอิน
ฮาวัดครับผม
วัดอินนะ
ฮะ
วัดอะไรลูกวัดอะไร
วัดแขกครับ
เรียนวัดแขกนะคะไม่เป็นไร
เรียนที่เชียงใหม่ครับ
ทำไมก็โรงเรียนไทยของเราไงเราภูมิใจ
เรียนที่เชียงใหม่ครับเรียนที่เชียงใหม่ครับ
เรียนที่เชียงใหม่
เรียนจบยุพราชครับผม
ไหนลูกนะ
ยุพราชครับ
โอ้เยี่ยมของไทยก็ต้องภูมิใจของไทยสำคัญหนูเป็นวัยรุ่นที่ร้องเพลงได้ชัดเจนแล้วก็ร้องเพลงของ
ครับ ครับผม
วัยรุ่นของหนูนะได้ดี
คือเอาจริงๆไหมครับผมขอเล่าเลยก็ได้เพราะว่าเพลงเดินแพนี่ผมถนัดมากเป็นเพลงหากินเลยครับเพราะว่า
โอ้โห
เอาไปร้องตอนเวลาคุณพ่อไปพบปะสังสรรค์ครับตอนเด็กๆฮะ
อันนี้ถือว่าเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัวต้องขอบคุณคุณพ่อนะไม่งั้นวันนี้คงร้องเพลงอะไรไม่มีเรียนแพ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับแล้วร้องทุกทีก็ต้องได้ตังค์ไงครับก็เลย
ใช่ไหมฮะ ได้ตังค์
ร้องทุก
แต่ไม่น่าเชื่อมางานนี้จะร้องต้องบริจาคด้วยไม่ใช่เหรอ
ครับผม ครับ
ยังไงคะคราวหน้าต้นจะร้องเพลงอะไรอีก
ยินดีครับยินดี คราวหน้าเหรอครับยังไม่รู้ครับต้องดู feedback ครับผม
จริงๆนะดูพี่แบ่งอย่างเงี้ยแทนที่เรียนแพรคราวหน้าต้องเขมรไตโยก เราต้องรักษาอย่างนั้นจะทำการบ้านมาร้องรับรองนะวัยรุ่นรุ่นหนูเนี่ยจะมาเชียร์เต็มเลยที่เป็นวัยรุ่นรุ่นเรานะ
อ๋อครับ ครับ โอ้โหครับ
วันนี้เราไม่มีรุ่นเรารุ่นเดียวกันหมด
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะ ครอบครัวไทยถ้าอยู่ได้ ผู้ใหญ่ก็เปิดรับหนูเด็กๆก็เปิดรับด้วยกันอยู่เลยดูเหมือนครอบครัวไทยรักกันมากๆเลยมีไฟสีฟันมาด้วยนะ
ครับผม ครับอันนี้ก็จ้างกันมาเองนะครับ ก็
เขาไม่ให้พูดหน้าเวทีเขารู้กันข้างหลังนะฮะ
ยินดี อ๋อแล้วครับ ครับ
ไม่จริงๆแล้วเป็นแฟนจริงๆตามมาดูจริงๆจากต้น AF เท่าไหร่ลูก
F4 ครับขอบคุณมากครับ ครับผม